แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงจ้าทุกคน อาหารบ้านๆนะคะ แต่แซ่บเวอร์ อร่อยอร่อยลำแต๊ๆกับเจ้า มาค่ะกับข้าวบ้านๆตำแตงไข่ต้มกับข้าวบ้านๆแต่แซ่บนัวนะคะ แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงจ้าทุกคน อาหารบ้านๆนะคะ แต่แซ่บเวอร์ อร่อยอร่อยลำแต๊ๆกับเจ้า มาค่ะกับข้าวบ้านๆตำแตงไข่ต้มกับข้าวบ้านๆแต่แซ่บนัวนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาทานแกงผักหวานกันนะคะ ผักหวานใส่เห็ดใส่หน่อไม้ ร้อนๆเลยจ้า มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บค่ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์
แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีไข่เยอะ
อร่อยมากค่ะ
ใช่เลย
กับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยแซ่บเวอร์
แล้วก็โอเคมากเลย
ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ น้องอาณาจะสวัสดีเพื่อนๆไหมคะ มาทางนี้ค่ะ มาข้างๆข้าง
สวัสดีค่ะ
ข้าง
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
แกงผักหวานแซ่บๆค่ะ
สวัสดีแซ่บๆนะคะ
ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดอร่อยอร่อย
ตอนนี้นะขอไปกินข้าวก่อนนะคะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ ทั้งแซ่บทั้งนัวแล้วก็ใส่ไข่มดแดง อร่อยค่ะ
แม่จ๋าถ้าเสร็จแล้วว่าแม่เอาน้ำแดงให้หนูด้วยนะคะ